นี้จะเป็น pamphlet ของโรงแรมนะครับ ว่าแบบเออโรงแรมมีหน้าตายังไงมีตึกไหนอะไรบ้างนะทุกคนคือเขาทำมาเป็นแบบว่า นิตยสารนะอารมณ์เป็นหนังสือพิมพ์นะครับ นี่อันแรกเป็นสไปเดอร์แมนเลยเท่มากๆว่าแบบ magazine อะไรเงี้ยที่เขาทำเป็นเกี่ยวกับมาเวลนะครับ ไม่ได้ มีความแบบ ตกแต่งหรูหราเป็นสไตล์แบบพวกที่เขาไปนอนเราเป็นพวกดิสนีย์มิกกี้มงมิกกี้เมาส์อะไรอย่างนี้มาก อันนี้คือค่อนข้างเป็นโทนเรียบๆนะครับ ทางลับใต้ปราสาทนะครับทุกคนเพราะว่าที่นี่เนี่ยดิสนีย์ปารีสเขามีมังกรอยู่ข้างใต้ของตัวปราสาท Disneyland ด้วยนะครับหลักๆก็จะมี Big Thunder Mountain มี Indiana Jones นะครับ แล้วก็เนี่ยมี Buzz Lightyear มี Hyperspace Mountain นานก็ได้ขึ้นแล้วนะครับทุกท่านกับ Spiderman:Web ของเรา แทบทุกที่ในปารีสในฝรั่งเศสคือยังแบบฉลองคริสต์มาสไปยาวๆนะจะแบบถึงประมาณวันที่ หกวันที่สิบอะไรแล้วแต่ที่นะทุกคนอันนี้ก็จะมีต้นคริสต์มาสด้วยสวยน่ารักมากๆ สวัสดีครับทุกคนและนี่คือ Me and Around นะครับกลับมาอีกครั้งกับบุ๊กจักรรัตน์นะทุกคนวันนี้ก็เป็นปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เราจะขอเปิดปีด้วยการรีวิวเป็น Disneyland Paris กันนะครับ ขอเริ่มคลิปด้วยห้องอาหารมื้อเช้าที่โรงแรม New York Hotel นะครับทุกคน เดี๋ยวจะพามาดูรายอาหารของโรงแรมใน Disneyland Paris กันว่ามีอะไรให้กินบ้างแล้วเดี๋ยวเราจะรีบไปที่สวนกันเพราะว่าเรามี Magic Hour หนึ่งชั่วโมงก่อนที่สวนจะเริ่มด้วยนะครับ นี้ก็ค่อนข้างผิดแผนนะครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณแปดโมงสี่สิบนะครับสวนสนุกคือเริ่มเปิดนะครับ คนก็ทยอยมาจากฝั่งของโรงแรมกันนะ แถวยาวมาก คือกว่าจะไปถึงหน้าประตูน่าจะแบบประมาณเก้าโมงนะครับ เขารีบมากันมากเลยทุกคน แล้วคือตอนนี้คือแบบว่ายังไม่สว่างเลยอ่ะเนี่ย มันเป็นแบบวันที่หกมกราคมนะครับ ก็ยังแบบเป็นช่วงหน้าหนาวอยู่นะ ก็เลยมีช่วงกลางวันสั้นนะครับ ให้ดูบรรยากาศ ก็สำหรับแขกที่มาพักโรงแรมนะครับ อย่างที่บอกว่ามันจะมีเป็น early entry หนึ่งชั่วโมงนะทุกคนเขาก็จะมีเป็นช่องทางพิเศษอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่งั้นก็คือตอนนี้คือแถวรอเข้าอีกประมาณครึ่งชั่วโมงถึงจะเปิดนะ ก็คือยาวมากแล้วนะทุกคน ภารกิจแรกของเราเราจะไปที่เอ่อ Big Thunder Mountain ก่อนนะครับ เพราะเขาบอกว่าเป็นอันที่แบบ exclusive ไม่เหมือนที่อื่นเลยนะครับของ Disneyland Paris นะครับ ก็รีบไปก่อนที่แถวมันจะยาวประมาณ เก้าสิบ นาทีตอนมันเปิดนะครับ เราเข้ามาที่ Frontier Land แล้วนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ก็ <laughs> ฝนกำลังตกด้วยนะครับเลยต้องแบบเดินเดินเร็วๆนิดนึงนะครับทุกคนแต่คือจะบอกว่าแบบมันปังมากเพราะว่าแทบไม่มีคนเลยทุกคนคือที่นี่ไม่เหมือนของที่ญี่ปุ่นกับแบบเซี่ยงไฮ้ที่แบบว่าแม้จะใช้ early entry แต่คนเยอะมากนะครับที่เข้ามาคือแบบแทบไม่มีใครเลยเขาไม่ค่อยตื่นเช้ากันมั้งคนฝรั่งเศสอันนี้ไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าตัดสินจากแบบรวมๆแล้วกันทุกคนเดี๋ยวเรารีบไปเล่น Big Thunder Mountain กันก่อนเลยนะครับอู้ตื่นเต้น มันปิดทุกท่านหรือว่าเพราะว่าฝนมันตก เดี๋ยวเราจะรีบเปลี่ยนแผนเพื่อไปยังฝั่งเอ่อตัว Space Mountain ฝั่งนู้นแทนนะครับทำไมล่ะ โอเค ถึงแม้ว่าวันนี้จะแบบว่าผิดพลาดทางเทคนิคไปหลายอย่างมากๆนะครับทุกคน แต่ตอนนี้เราก็มาถึงที่ Star Wars Hyperspace Mountain แล้วนะครับ อยู่ข้างหลังของเราตรงนี้ เมื่อกี้เช็คดูในแอปของ Disneyland Paris รีบไปโหลดมาทุกคนก็รอคิวแค่ประมาณสิบนาทีนะครับเพราะเดี๋ยวยังไม่เข้ามานะทุกคนตอนนี้มีแต่แขกโรงแรมนะครับ ก็จริงคือเช็คได้หมดเลยว่าอันไหนมันเปิดมันปิดแต่เราลืมเช็คก่อนนะครับ ไปโหลดมาได้นะ เดี๋ยวรีบเดินไปก่อนนะครับ โอ้ย เสร็จแล้วนะครับทุกคนสนุกมาก คือเข้าไปแล้วแบบยังไม่ทันได้เริ่มอะไรเลยมันแบบหมุนหมุนหมุนตีลังกาแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะ แล้วก็จะมีแบบหมุนเป็นเกลียวอะไรอย่างเงี้ยในความมืดนะครับ ตามชื่อ Space Mountain เลยแต่มันเป็นธีม Star Wars นะ เท่าที่ทราบคือเหมือนเขาบอกว่าเป็นแบบไม่กี่แห่งบนโลกหรือเป็นแห่งเดียวบนโลกนี่แหละที่ Space Mountain มันมีตีลังกาด้วยที่อื่นมันจะเป็นแค่แบบไปเร็วๆเฉยๆนะครับทุกคนถือว่าคุ้มค่าการรอคิวมากนะประมาณแบบ สิบห้า นาที สามสิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวเราไปอันต่อไปเลยที่เป็นอันดังๆ ก็คือ Pirates of the Caribbean นะครับทุกคนเหมือนมันเปิดแล้วไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันแบบจะปิดอีกไหมนะทุกคนเดี๋ยวรีบเดินไปก่อนนี้ก็จะเป็น top สามที่แนะนำนะครับ ก็จะมีเอ่อ Big Thunder Mountain นะครับ Hyperspace Mountain แล้วก็เนี่ยมี Pirates of the Caribbean รวมถึงถ้าใครชอบ Indiana Jones ก็มี Indiana Jones ด้วยนะครับ อย่ามา Disneyland Paris ในวันที่ฝนตกและพายุเข้าแบบนี้นะครับทุกคนคือลมแรงมากดูแบบพัดปลิวสนั่นหวั่นไหวไปหมด ก็ของ Pirates of the Caribbean นะครับของที่นี่คือโดยส่วนตัวคือเทียบกับที่เซี่ยงไฮ้อะไม่ได้เลย เพราะว่าที่เซี่ยงไฮ้คือมันเป็นแบบจอ สามดี วงกลมแล้วพ็อปอะไรคืออลังการมากนะครับอันนี้คือแบบแนะนำเลยว่าเป็น recommend ของ Disneyland เซี่ยงไฮ้ถ้าไปนะ อันนี้จะค่อนข้างคล้ายกับ Disneyland ที่อื่นก็คือเหมือนแค่นั่งเรือไปชมแบบพวก เอ่อหุ่นขี้ผึ้งขยับไปขยับมาเล็กน้อยนะครับไม่ได้น่าตื่นเต้นมากนะทุกคนเดี๋ยวหวังว่าเครื่องเล่นต่อไป Indiana Jones ของเรามันจะแบบมีความหวาดเสียวบ้างสักนิดนึงก็ยังดีนะครับเพราะว่าน่าจะแบบเป็นไม่กี่เครื่องเล่นแหละที่ได้เล่นใน Disneyland Paris นะครับเดี๋ยวเราจะย้ายไปฝั่ง Hollywood Studio แล้วเพราะว่ามันมีสองฝั่งนะครับเราต้องเก็บให้ได้สองสวนสนุกภายในหนึ่งวันนะครับทุกคน จริงๆเขามี Single Rider ด้วยนะทุกคนแต่มันปิดนะครับ และถึงแม้ว่าเราจะเล่นเครื่องเล่น Indiana Jones ไปจบแล้วนะครับทุกคนซึ่งมันมีตีลังกาหมุนไปด้วยนะครับฝนก็ยัง คงตกอยู่เหมือนเดิมนะครับแบบบรรยากาศวันนี้คือไม่เป็นใจสุดๆนะครับเราก็เลยถือว่าจะจบฝั่งเอ่อ Disneyland Paris แล้วนะเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งฮอลลีวูดสตูดิโอนะครับก็เครื่องเล่นอื่นที่น่าสนใจถ้าเกิดว่าใครแบบอยากเล่นฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะก็จะมี Buzz Lightyear ที่เราไม่ได้พาไปเล่นนะครับจะเป็นแบบยิงเลเซอร์น่าจะเก็บแต้มเหมือนกับ Disneyland ที่อื่นนะครับแล้วก็จะมีเป็น Autopia อันนั้นจะเป็นแบบขับรถนะครับของเอลวิสนะก็ไปเล่นได้นะทุกคนหลักๆก็จะมี Big Thunder Mountain มี Indiana Jones นะครับแล้วก็เนี่ยมี Buzz Lightyear มี Hyperspace Mountain แล้วก็เอ่อ มี Pirates of the Caribbean นะครับเดี๋ยวเราจะปิดท้ายฝั่งนี้กันด้วยทางลับใต้ปราสาทนะครับทุกคนเพราะว่าที่นี่เนี่ยดิสนีย์ปารีสเขามี มังกรอยู่ข้างใต้ของตัวปราสาท Disneyland ด้วยนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันก่อนที่เราจะย้ายฝั่งนะครับอันนี้คือน่ารักมากๆนะทุกคนรอบๆปราสาทเขาจะมีเป็นงานแบบทำมาจากตัวโลหะอย่างเงี้ยก็จะมีตั้งแต่มาเลฟิเซนต์มี Brave นะครับมีเอ่อน่าจะราพันเซลหรือเจ้าหญิงนิทราสักอย่างมีอาลาดินนะครับมีหลายเรื่องเลยทุกคนแล้วก็แบบล้อมรอบอยู่ข้างนอกตรงนี้นะครับอันนี้คือไม่เหมือนที่อื่นนะเท่าที่ครับไปดูมาหลายๆ Disney นะครับอันนี้มีจาฟาใช่ไหมตัวร้ายจากเรื่องอาลาดิน อ่าอย่างน้อยถือว่าตัวปราสาทเจ้าหญิงของ Disneyland Paris เนี่ยอลังการกว่าที่อื่นนะครับเพราะว่ามันขึ้นมาเดินดูในปราสาทได้ทุกคนแล้วเขาจะมีแบบกระจกโมเสกเป็นลายของเรื่องเจ้าหญิงนิทราอย่างเงี้ยแบบตัวนางฟ้า fairy สามตัวมาเลฟิเซนอยู่รอบๆนะครับแล้วก็เมื่อกี้พาไปดูมาแล้วคือมังกรใต้ดินนะทุกคนนึกว่ามันจะเป็นแค่หุ่นธรรมดาแต่มันเป็นหุ่นยนต์ขยับได้ด้วยแล้วขยับบ่อยมากนะแบบนาทีนึงก็ขยับแล้วนะครับ ก็อีกปราสาทหนึ่งที่แบบขึ้นไปดูได้ก็จะมีที่อเมริกามั้งที่มันเป็นร้านอาหารนะทุกคนแต่อันนี้ก็ถือว่าได้บรรยากาศดีเหมือนกันนะครับเขาทำดีมากเลยจริงๆออกไปดูที่ระเบียงได้ด้วยนะเดี๋ยวเราพาไปเดินที่ระเบียงแล้วก็เราย้ายไปฮอลลีวูดสตูดิโอกันนะครับ ตรงนั้นมีดาบน่าจะดาบ Excalibur มั้งที่แบบว่าให้มาทดสอบว่าใครดึงได้นะทุกคนแล้วก็เท่าที่ทราบคือเหมือนแบบเขาจะมีเป็นช่วงๆที่เกิดว่าใครมาดึงแล้วมันจะบังเอิญดึงได้ด้วยเหมือนกันนะครับใครสนใจลองไปหาข้อมูลดูนะว่ามันดึงขึ้นได้เมื่อไหร่บ้างนะครับ แต่ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่ฝั่ง Disney Studio นะครับก็เครื่องแรกที่เราจะไปเล่นนะครับทุกคนคือ Ratatouille หรือเจ้าหนูทำอาหารนะครับตอนนี้จะมีเครื่องเล่นที่น่าสนใจก็จะมี Ratatouille มีตัวเอ่อ Tower of Terror ที่อยู่ข้างหลังตรงนู้นนะครับแล้วก็มี Spider-Man นะครับมี Avenger Assemble นะครับ จะพยายามเก็บให้ได้มากที่สุดแล้วกันแต่เวลาเรามีจำกัดมากๆ เพราะว่าเราเล่นสองส่วนภายในหนึ่งวันนะครับทุกคนเดี๋ยวเดินไปดูกันว่าเครื่องเล่น Ratatouille มันจะเป็นยังไงนะครับไม่เคยเอ่อปกติไม่เคยเห็นที่ดิสนีย์ที่อื่นเลยเห็นที่ปารีสอันนี้ก็เลยน่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราไปอันนี้อันแรกเลย อันนี้ก็จะเป็นแถวของ Single Rider นะครับ ใช้เวลารอประมาณ สิบห้า นาทีนะทุกคน แต่ถ้าใครมาเป็นแถวธรรมดาอยู่ตรงนี้อยู่ติดกันอันนี้คือ ห้าสิบ นาทีนะครับ ข้อดีคือเขามีบอกหมดเลยว่าแบบแถวไหนรอกี่นาที ก็อันนี้ไม่นานมาก ถ้าเกิดว่าดูแล้วแบบแยกได้ก็แยกไปทีละคนมันจะเร็วกว่านะครับ
Et ce soir, Rémi, le plus grand cuisinier.
ของเครื่องเล่น Ratatouille คือน่ารักมากๆนะครับคนแบบมันเป็นเหมือนเรานั่งขึ้นไปเลยหนูตัวหนึ่งอ่ะแล้วก็เขาก็จะพาเข้าไปอยู่ในเรื่องของ Ratatouille ที่แบบว่าเขาพาไปทำอาหารแล้วก็หนีจากคนที่พยายามจะแบบว่าไล่ฆ่าหนูนะครับแล้วคือ setup ต่างๆมันจะเป็นแบบไซส์ของแบบหนูไปเจอกับของจริงอ่ะทุกอย่างมันก็จะใหญ่ขึ้นเช่นแบบว่าเราอยู่ข้างใต้โต๊ะโต๊ะก็จะเป็นพ็อปใหญ่ๆมีเทียนอะไรเงี้ยก็จะแบบอันเบลเลอร์เทอร์เพราะว่าเราเป็นหนูตัวหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องเล่นที่แบบสนุกมากๆนะทุกคนแนะนำเลยว่าใครมาฝั่งเอ่อ Disney Studio ก็คือมาเล่นอันนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ Single Rider ใช้เวลารอไม่นานด้วยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ Avenger กันต่อนะทุกคนอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็คาดว่าน่าจะเก็บได้ครบก่อนที่เราจะออกไปจากสวนวันนี้นะครับ
Come in while we prepare the slinger for
Comme euh, ces petits Spider-Bots, par exemple. Regardez, c'est super, ils peuvent même
You enter into the vehicle, take a seat and put on.
หลังจากรอมาอย่างยาวนานก็ได้ขึ้นแล้วนะครับทุกท่านกับ Spiderman:Web ของเรา เออเรียน Spider-Man สนุกมากคือแบบมันแบบเป็น interactive กับการยิงใยแล้วก็ดึงตัวแมงมุมมาแล้วก็เก็บคะแนนนะครับคล้ายๆกับตัว Buzz Lightyear ที่เป็นปืนยิงเลเซอร์แต่นี้เป็นเราแบบเล่นกับจอเรามันก็จะมีตรวจจับการยิงของเราทุกคนแล้วก็รวมคะแนนกันทั้งทีมสนุกมากอันนี้โอเค เรื่องนี้เล่น roller coaster ไปหลายอันมากจนเริ่มมึนนะครับทุกคน อันนี้จะเป็นเครื่องเล่นแบบสุดท้ายของเรานะครับ Avenger Assemble เนาะก็คล้ายๆกับตัว Space Mountain เลยแต่อันนี้มันจะเป็นธีมของ Avenger ก็คือมี Iron Man มีกับ เอ่อกัปตันมามิสมาเวลอะไรเนี่ยนะครับเขาสู้กันสู้กันไปมา แล้วก็มีรถไฟเหาะเร็วๆเข้าไปมีตีลังการอบหนึ่งถือว่าโอเคมันอยู่แล้วคิวรอไม่นานเท่าตัว Space Mountain ด้วยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปเล่นๆ รอแถวๆ รอบๆสวนสนุกแล้วก็ ช่วงค่ำมันมีพลุนะ เราจะเอา footage ของเมื่อวานนะที่เราไปถ่ายมารวมถึงตัวรีวิวโรงแรมมาใส่ไว้ให้ดูด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โถงของโรงแรมนะครับ ก็คือตลอดทางจะตกแต่งเป็นธีม Marvel ตามชื่อเลยทุกคนก็คือ New York Hotel เอ่อ The Art of Marvel นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว เอ่อชื่ออะไรนะ Black Widow นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ตลอดทางมาก็จะมีทั้ง Iron Man มีกัปตันอเมริกา มีพวก ของที่แบบใช้เป็น prop ในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยในภาพยนตร์นะครับ ให้เราดูตลอดทางเลยทุกคนตื่นเต้นมาก
In this
Oh, oh, you can click on it.
I don't click ดู
And it can be used like with multiple devices, right? Yeah.
Yes, you can see how many meals do you have.
Mm-hmm.
อ่าโอเค
For breakfast, it's between seven and eleven in the morning. You want to have it faster.
อ่าฮะโอเค
Okay. อันนี้จะเป็น pamphlet ของโรงแรมนะครับ ว่าแบบเออโรงแรมมีหน้าตายังไงมีตึกไหนอะไรบ้างนะทุกคนคือเขาทำมาเป็นแบบว่า นิตยสารนะอารมณ์เป็นหนังสือพิมพ์นะครับ นี่อันแรกเป็นสไปเดอร์แมนเลยเท่มากๆ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าห้องนะครับ เราอยู่กันที่ห้องเบอร์ สองสองห้าสาม นะทุกคนสามารถใช้เป็น digital key ผ่านโทรศัพท์แบบนี้ได้นะครับ นะ เออ อ้าว ไม่ทำงาน ทำไง ไม่ได้ทำไมล่ะ งง ใช้กุญแจเหมือนเดิม ถึงแม้ว่าจะทุลักทุเลไปบ้างนะครับ เราเข้ามาในห้องเรียบร้อยแล้วนะทุกคนห้อง สองสองห้าสาม นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศภายในห้องนะทุกคนคือมันเป็นแบบเตียงทั่วๆไปเลย แทบจะไม่ได้มีตกแต่งเกี่ยวกับ Marvel อะไรในห้องนะ สิ่งที่เห็นชัดก็จะมีเนี่ยแค่รูปปั้น Spider-Man นะครับ แล้วก็มีเออไม่ใช่รูปปั้นรูปแขวนนะครับของ Iron Man อีกอันหนึ่งนะทุกคน นอกนั้นก็คือเป็นพวกแบบ magazine อะไรเงี้ยที่เขาทำเป็นเกี่ยวกับ Marvel นะครับ ไม่ได้ มีความแบบ ตกแต่งหรูหราเป็นสไตล์แบบพวกที่เขาไปนอนเราเป็นพวกดิสนีย์มิกกี้มงมิกกี้เมาส์อะไรอย่างนี้มาก อันนี้คือค่อนข้างเป็นโทนเรียบๆนะครับ ก็ ถือว่าโอเคสำหรับคนที่ชอบแบบว่าสไตล์มินิมอลมินิมอลนะครับทุกคน อ่านี่ก็จะเป็นภายในห้องน้ำนะครับ ก็คือมีแค่นี้ทุกคนมีอ่างอาบน้ำแล้วก็ ความเป็นมาเวลเพียงสิ่งเดียวคือติดอยู่ตรงสบู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องส้วมนะครับทุกคนจบการรีวิวห้องพักแบบรวดเร็วประมาณนี้ ในโรงแรมแต่ละที่เขาก็จะมีเป็น shop ของแบบธีมร้านนั้นๆนะครับทุกคนที่นี่ก็จะเป็นธีม ยอดมนุษย์ต่างๆนะครับ มีตั้งแต่ไอรอนแมนมีสไปเดอร์แมนนี่พูดถึงสไปเดอร์แมนปุ๊บก็ มีชุดสไปเดอร์แมนนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นเมื่อกี้ที่เดินมานะ มีชุดของกัปตันอเมริกาด้วยทุกคนมีแบบหลากหลายมาก คือไม่ต้องไปถึงในสวนถ้าเกิดใครอยากได้ของฝากอะไรเงี้ยก็ค่อยกลับมาซื้อก็ได้ร้านเปิดตั้งแต่แปดโมงถึงห้าทุ่มเลยนะครับทุกคนมีร่มสไปเดอร์แมน สวยมาก โอเค เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวเข้าไปดูพลุกันนะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณสองทุ่มแล้ว เดี๋ยวพลุมันจะจุดตอนประมาณสามทุ่มนะครับ แล้วก็มีโดรนด้วยเขามีโดรนโชว์ตอนสองทุ่มห้าสิบนะครับ สรุปว่าเดี๋ยวเราจะเดินไปที่สวนกันนะครับทุกท่าน เพราะว่าจากโรงแรมของเราตรงนู้นนะครับ New York Hotel เห็นสีแดงๆตรงนั้นไหม ใช้เวลาเดินแค่ประมาณ ห้า นาทีไม่ถึงด้วยซ้ำทุกคน ตอนนี้คือถึงดิสนีย์วิลเลจนะครับ ก็ระยะทางทั้งหมดจากตัวโรงแรมไปที่สวนจริงๆคือประมาณ เจ็ด นาทีนะครับ จากดิสนีย์วิลเลจเดี๋ยวเราเดินตรงต่อไปที่สวนเลยนะครับทุกคน มันเร็วกว่านั่งรถบัส รถบัสมันแบบสิบนาทีมาคันหนึ่งประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสองทุ่มสิบห้านะครับ เราเข้ามาข้างในสวน Disneyland Paris แล้วนะทุกคน ถึงแม้ว่าจะเป็นวันที่สี่มกราแล้วเขาก็ยังเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสกันอยู่นะครับ คือแทบทุกที่ในปารีสในฝรั่งเศสคือยังแบบฉลองคริสต์มาสไปยาวๆนะจะแบบถึงประมาณวันที่หกวันที่สิบอะไรแล้วแต่ที่นะทุกคน อันนี้ก็จะมีต้นคริสต์มาสด้วยสวยน่ารักมากๆนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆระหว่างทางละกันตอนที่เราจะเดินไปดูพลุนะครับ ว่าเขาตกแต่งกันเป็นยังไงบ้างนะทุกคนช่วงเทศกาลนะครับ ทุกคนครับคือเรามีเรื่องเศร้ามาบอกว่าเขาประกาศว่าวันนี้จะไม่มีโดรนเพราะมีความขัดข้องทางเทคนิคแล้วคือว่าของปารีสคือมันพิเศษเพราะมันมีโดรนนะ เดี๋ยวกลายเป็นเราเอา footage ของพรุ่งนี้มาให้ดูแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้มีโดรนนะทุกคน แต่ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีโดรนกับวันนี้ไม่มีโดรนก็เดี๋ยวเอาของวันนี้ขึ้นเลยแล้วกันนะครับแง่เศร้าอ่ะ จบแล้วนะครับทุกคนกับโชว์โดรนที่ไม่มีแล้วก็โชว์พลุนะครับ ก็ของโชว์โดรนคือด้วยความที่มันไม่มีโดรนเขาเลยมีแค่ไฟเฉยๆนะครับ ก็ เหมือนแบบใช้ไปใช้มาบนปราสาทแล้วเหมือนจะเน้นไปที่น้ำพุซะมากกว่าเลยไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ครับทุกคน ส่วนตัวโชว์พลุก็พลุแบบจุดน้อยมากเน้นฉายไฟบนปราสาทเป็นหลักเหมือนกันก็เลยงงเข้าไปอีกว่าทำไมของปารีสแบบโชว์พลุเขาแบบไม่อลังการเท่าไหร่เลยถ้าเกิดเทียบกับทั่วโลกที่เคยไปมาของ Disneyland ทั้งหมดนะ คราวนี้ก็คือให้เป็นแบบ top สอง top สามของแบบว่าโชว์พลุที่แบบว่าจืดที่สุดแบบในโลกนะทุกคนของ Disneyland นะครับ ถือว่าเป็นการจบวันของการพามาชมพลุของ Disneyland Paris แต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคน เดี๋ยว ถ้าเกิดว่าใครอยากแบบมีข้อสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับรีวิวอันไหนก็มาสอบถามกันได้นะครับของคลิป Disneyland Paris นะ บ๊ายบาย